สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สถานีรถไฟนครลำปางอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะเข้าเทียบชานชาลาในทางที่หนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็มาถ่ายเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศว่าวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการครับ วันนี้ขบวน ห้าสอง นะครับ นำมาด้วยอันต้อม สี่หนึ่งหนึ่งหก นะครับ แล้วก็ จี เอ สี่ห้าหนึ่งหก นะครับ อ่ะขออภัยครับ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งหก นะครับ โอ้โหครับวันนี้ขบวน ห้าสอง รถ อ่า นั่งและนอนปรับอากาศชั้นสองเยอะมากนะครับ โอ้โหครับวันนี้รู้สึกว่า ขบวนจะยาวเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่จริงๆก็เท่าเดิมนะครับ ดูจากหมายเลขรถ ครับทุกคนครับและในส่วนของชานชาลาที่สามนะครับ ดาเวนพอร์ต ห้าสี่ศูนย์ ก็กำลังรอที่จะนำโบกี้สำรองมาต่อท้ายกับขบวน ห้าสอง นะครับ ส่วนชานชาลาที่สองตอนนี้ก็มีรถด่วนพิเศษ ดีเซลรางปรับอากาศนะครับ ขบวนที่ เจ็ด นะครับ กำลังเข้าสู่สถานีนครลำปางครับ ซึ่งรถด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดนะครับ เดินทางรับส่งผู้โดยสาร จากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีนครลำปาง
ที่สองออกจากสถานีนครลำปางเมื่อจากสถานีนครลำปางเป็นการรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ครับตอนนี้ก็ ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่
เดี๋ยวเวลาสิบแปดนาฬิกา โดยสารกับขบวนรถขบวนห้าสองส่วนรับขบวนนครราชสีมา
เจ็ดนะครับ ออกจากสถานีนครลำปางครับ
ขบวนห้า สถานี
ครับและเมื่อขบวนที่เจ็ดด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดออกไปแล้วนะครับก็จะ ดาเวนพอร์ตห้าสี่ศูนย์ก็จะได้นำโบกี้สำรองนะครับไปพ่วงท้ายกับ ขบวนที่ห้าสอง จากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ผู้โดยสารไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ นะครับ บรรยากาศท้องฟ้านี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศไว้นะครับวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ ครับตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ก็กำลังถอย โบกี้สำรองนะครับ ลำปางกรุงเทพอภิวัฒน์เข้า พ่วงต่อท้ายกับ รถด่วนขบวนที่ห้าสอง เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ครับต่อพ่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยได้ทราบว่านี่เป็นรถจักรฮิตาชินะครับสี่ห้าหนึ่งหก ลายธงชาติคันเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นลายธงชาติครับ ก็ถึงว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำไม ฮิตาชิสีนี้ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับ ในตอนต้นคลิป มองเป็นอ่า จี อี เอ นะครับ แต่เมื่อกี้เช็คข้อมูลแล้วเป็นฮิตาชิ จริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่พูดผิดไปนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากครับวันนี้ ฮิตาชิลายธงชาตินะครับคันเดียวในประเทศไทยมาเยือนสถานีนครลำปางนะครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีนะครับ ตามกำหนดเวลาปล่อยขบวนรถ ด่วนขบวนที่ ห้าสิบสอง นะครับ เชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีนครลำปางครับ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ได้มาพบกับ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งหก นะครับ ลายธงชาติคันเดียวในประเทศไทยครับ สวัสดีครับ นะครับก็ ถือว่าเกินความคาดหมายครับวันนี้ จริงๆวันนี้ตั้งใจมาถ่ายบรรยากาศ วันแรกของการเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ตามประกาศของกรมอุตุนิ ตามประกาศของ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ วันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็ ตอนนี้ขบวนรถก็ออกจากสถานีนครลำปางนะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ